สวัสดีค่ะ อยู่กับวัน Vega Diva นะคะ กูรูเรื่องเค้กสามมิติค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเค้กแบบของทางร้านนะคะ ซึ่งเราก็มีเค้กอยู่หลากหลายแบบเลย ก็คือเค้กที่เหลารูปร่างก็จะมีพวกเค้กรสนะคะ ซึ่งขายดีมากๆนะคะ ของทางร้านเป็นเค้กรสที่เราทำตามสเกลจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเค้กรูปอาหารค่ะ ซึ่งอันนี้เพิ่งจัดแคมเปญแจกเค้กฟรีไปทาง Facebook นะคะ ตัวนี้จะเป็นเค้กหม้อไฟมาม่าซึ่งทานได้ทุกส่วนเลยนะคะ เป็นเค้กจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กดึงเงินค่ะ ซึ่งเราจะออกแบบมาได้ในหลายๆแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้าย Happy Birthday ในการดึง อย่างตัวนี้วันก็จะดีไซน์ให้เป็นตัวเค้กนางงามนะคะ แล้วก็ดึงจากตัวปีกค่ะ และที่ขายดีอีกอันนึงก็คือเป็นเค้กหัวโตค่ะ ซึ่งเป็นเค้ก original ของทางร้านเลย ซึ่งวันเนี่ยเพิ่งจะออกเค้กตัวนี้ไปประมาณปีที่แล้ว แล้วก็ออเดอร์การสั่งเนี่ยถล่มทลายเลยค่ะ และที่ตอนนี้กำลังฮิตสุดฮิตเลยนะคะ คือเค้ก Among Us ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ popular มากๆนะคะ เป็นเค้กบอลค่ะ ข้างในจะเป็นบราวนี่เนื้อหนึบค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของทางร้านนะคะ นอกจากสวยแล้วเนี่ย เค้กก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความชุ่มชื่น ในตัวเนื้อเค้กข้างในกันนะคะ ตัดมาดูกันเลย ว่าเนื้อเนียนนะคะ ก็จะสอดแทรกไปด้วยไส้บัตเตอร์ครีมค่ะ อันนี้เป็นตัวเค้กบราวนี่นะคะ จะมีความฉ่ำเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีเนื้อหนึบค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ วันจะลองมาทำเค้กหัวโตให้ดูกันค่ะ สำหรับขั้นแรกนะคะ เราจะเตรียมเค้กค่ะ โดยวันนี้จะเป็นเค้กวานิลานะคะ เราจะปาดครีมตามชั้นค่ะ แล้วก็ปาดครีมอีกรอบนึงค่ะ รอบๆเป็นตัวบัตเตอร์ครีม เพื่อให้มันเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นกาวค่ะ ให้ฟองดองมันติด ฟองดองก็คือเป็นเนื้อตัวน้ำตาลแบบนี้นะคะ ซึ่งสีที่เราเลือกมาสีแรกก็คือสีเนื้อค่ะ ขั้นแรกเราจะนวดก่อนนะคะ เพราะเราจะทำตัวหน้า แล้วก็เอาไม้โรมานะคะ เพื่อโรให้เป็นแบนๆค่ะ ซึ่งความหนานะคะก็จะประมาณประมาณเอ่อเศษหนึ่งส่วนสี่ของนิ้วอะค่ะ ก็จะไม่หนาไม่บางมากนะคะ เราก็ต้องทำความกว้างให้พอที่จะคลุมตัวหัวโตนะคะ เราจะไล่ทำส่วนหน้านะคะ เราก็ไล่มาเป็นตัวแล้วก็ขา ระหว่างทำนะคะ เราก็ต้องหยิบตัวฟองดองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกับแมทนะคะ ค่ะ เมื่อมีขนาดโอเคแล้วเราก็เตรียมตัวคลุมได้เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็ใช้มือนะคะ ได้หน้าของมันแล้ว ต่อไปเราก็ตัดค่ะ แล้วก็ยกขึ้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาวางฐานนะคะ ตัวฐานเค้กตรงนี้ ก่อนที่เราจะลงฐานเนี่ย เราก็ใช้ไม้ยึดไว้หน่อยนะคะ เวลาขนส่งเนี่ยมันจะได้ไม่เลื่อนนะคะ ประมาณนี้ ก็ใช้ครีมตัดลวดได้เลยค่ะ แล้วก็วางลงไป หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มกดตำแหน่งตาค่ะ ตำแหน่งตาเราก็ใช้ปลายพู่กันนะคะ กดก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวเม็ดช็อกโกแลตนะคะ กลมๆ หรือจะเอาฟองดองสีดำหรือสีน้ำตาลนะคะ มาปั้นเป็นกลมๆก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ เป็นตัวกาวค่ะ เราแค่กดลงไปเลย แบบนี้ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ กดเป็นตัวปากนะคะ ให้น้องยิ้มหน่อยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ และเพื่อเพิ่มความแก้มชมพูนะคะ สุขภาพดี เราก็จะใช้สีผงนะคะ ที่ทานได้สีชมพูค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ค่อยๆปัด ตัวนี้ถ้าทิ้งไว้ค่ะ ความชื้นมันจะทำให้มันเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ปัดพอประมาณนะคะ งั้นจะกลายเป็นแก้มแดงแทนที่จะเป็นแก้มชมพู ค่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักนะคะ เราก็จะเพิ่มแววตา ปั้นสีขาวนะคะ เป็นกลมๆ ก่อนที่จะแปะลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือเราจะมาวาดคิ้วกันค่ะ ก็ผสมน้ำเปล่านะคะ เติมขนตาหน่อยนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ คราวนี้เราได้หัวแล้วต่อไป เราก็จะไปทำผมกันค่ะ ตัวผมเนี่ยเราจะใช้ตัวฟองดองสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้คลุมไปก่อน วันนี้จะทำน้องเป็นน้องหัวหยิกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำผมหยิกๆเนี่ย เราก็ต้องคลุมตัวหัวเขาอะค่ะ รอบๆตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยดัดดัดปลาย ก็ทำให้เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วัดดูก่อนว่าเออ มันอยู่ประมาณนี้นะ คราวนี้เราก็ตัดค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กาวทาค่ะ แล้วก็ส่วนตัวที่หัวหยิกๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราทำผมด้านบนกันก่อนค่ะ ทำเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เติมรอยค่ะ เป็นเส้นผม หลังจากนั้นเราจะมาทำตรงที่ผมหยิกกันนะคะ ซึ่งเราทำให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ มันจะทำตรงเส้นตัวอย่างให้ดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นเส้น แล้วเราใช้ปากกาหรือว่าแท่งอะไรก็ได้นะคะ มาโรแบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่า เห็นหัวหยิกของน้องแล้วนะคะ ประมาณนี้เลย ค่อยๆแต่ง ทำอย่างนี้นะคะ ระหว่างที่เรารอเนี่ย เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ค้างไว้แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ ก็ได้ มันจะดัดได้ง่ายขึ้นค่ะ มีผมยาวผมสั้นนะคะ เราก็ใช้ดัดวิธีเดียวกันเลย อืม โอเค ค่ะ อันนี้เราสามารถจะทำทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำผมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทำตัวค่ะ ตัวนะคะเราจะเลือกสีฟ้านะคะในการทำนะคะ แล้วก็นวด ขั้นแรกก็จะมีในส่วนคอนะคะ แล้วก็ทำเป็นกลมๆค่ะ กลมๆแบบนี้ แล้วก็แปะไปเลย แล้วก็ตัวชุดนะคะทำเป็นเสื้อค่ะ เสื้อเล็กๆ ค่ะ แล้วก็เป็นกระโปรงค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวแขนนะคะ ทำให้เป็นกลมๆค่ะ ก็แบบนี้นะคะ ทำเป็นมือหน่อย แปะไป และเป็นส่วนของขาค่ะ ขาก็ทำให้เป็นกลมๆเหมือนกันค่ะ เราก็ตัด และขั้นตอนสุดท้ายก็คือแปะหูค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้วันสอนเค้กแบบใหม่ๆนะคะ แนะนำกันมาได้เลยค่ะที่ใต้คอมเมนต์ และใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถกด subscribe ได้เลยทางด้านล่างค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย